ป้าคนนั้นเขาอยู่ไหน
ไปตีจ้ามาบอก ค่ะ
บอกว่ารักหลาน ผมโคตรเจ็บใจเลย
จ้ามา ที่นี่
เจนท้อง นั่งทำอยู่ไหม เรื่องที่ผมพูดไปคือทำขณะที่เจนท้อง ที่ทำแบบนั้นเพราะอะไรผ่านการขูดรีดมาทุกอย่างผ่านการกดดันทุกอย่าง กดดันมาสุดๆแล้วจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยต้องโทรหาแม่ผมแบบนั้น พูดกับแม่ผมแบบนั้นหาว่าผมเป็นคนทำแบบนั้น เจนนี่วันนี้วันที่อยู่กับยิว คนก็บอกว่า เจนนี่วันนี้ที่อยู่กับยิวคือดีขึ้น ชอบเจนนี่เวอร์ชันนี้ กับเจนนี่เวอร์ชันนั้นที่อยู่กับอยู่อยู่ตรงนั้นนะตอนที่ยังไม่เจอผม เสียงของคนเขาพูดกับเจนว่ายังไง คือมีแต่คนบอกว่าอยู่อยู่กับยิวแล้วเจนดีขึ้นแต่มีคนคนเดียวที่บอกว่าอยู่กับอยู่กับยิวแล้วเจน คือคนนั้น แล้วโทรบอกแม่ผมแบบนั้น ผมแม่โคตรแค้นบอกว่าถ้า ไม่เอายิวกลับบ้าน จะสั่งยิวพูดแบบนี้กับผม พูดแบบนี้กับครอบครัวผม อืม แล้วแม่ผมรักผมขนาดไหนเลี้ยงผมมาดีขนาดไหน คิดว่าแม่ผมรู้สึกไง ผมแม่งโคตรเจ็บใจแบบสุดๆผมไม่ต้องการความสงสารด้วย แต่ผมอยากให้รู้ว่า ทุกคนเข้าใจ อยากให้ทุกคนรู้ว่าผมเจออะไรมา ที่ผมใช้ชีวิตตั้งแต่ละวันที่ทุกคนเห็นนะ ผมเจออะไรหลังบ้านผมเจออะไรผมทนอยู่กับอะไร ผมดีใจนะที่คนแบบ วันนี้ทุกคนได้รู้ คนจะได้รู้ว่าเอ้ยยิวแม่งทนอยู่กับอะไรวะ